กลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับสุดสัปดาห์อีกเช่นเคยนะคะ ดวงของสัปดาห์นี้เป็นของวันที่ 21-27 ธันวาคมนะคะ ดวงแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยราศีมังกรนะคะ การเงินไม่ค่อยดี มีแต่รายจ่าย แถมมีเกณฑ์ได้เงินล่าช้ากว่ากำหนด การงานนะคะ งานค่อนข้างหนัก เพราะได้รับผิดชอบงานเพิ่มขึ้น ยังดีนะคะ ที่เจ้านายเนี่ยเห็นผลงาน จึงมีโอกาสได้รับรางวัลจากการทำงาน ความรักนะคะ คนโสดมีแววจะโสดนาน ชอบใครนะคะ ก็มีเกณฑ์อกหัก แถมถูกหลอกใช้อีกต่างหากด้านคู่รักนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าแฟนเนี่ยเปลี่ยนไป แต่ก็พยายามหาทางแก้ตัวให้เขาตลอด เพราะไม่อยากเสียเขาไปค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ การเงินมีรายรับแบบฟุกๆ แต่ก็จะเดือดร้อนเพราะทรัพย์ที่ได้มา ดังนั้นอย่าชะล่าใจเด็ดขาดค่ะ การงานนะคะ ทีแรกอาจจะกุ้มใจหน่อย เพราะเจ้านายเนี่ยมอบหมายให้ทำงานที่ไม่ชอบ แต่สุดท้ายนะคะ คุณจะทำได้ดีจนใครๆก็ยอมรับในฝีมือของคุณค่ะ ข้อควรระวังนะคะ คือจะมีข่าวลือไม่ดีในออฟฟิศจากคนอื่นที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาค่ะความรักนะคะ คนโสดความรักเลิศมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จนมีคนเข้ามาให้เลือกค่ะ ส่วนคู่รักนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้น เริ่มรับข้อเสียของกันและกันได้ ทำให้ปัญหาที่มีเบาบางลงค่ะ ในขณะที่ราศีมีนนะคะ การเงินมีรายได้เข้ามาหลายทาง แนวโน้มนะคะ ว่าจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ การงานนะคะ ก้าวหน้าขึ้น จะได้รับข่าวดีที่รอคอย หรือได้แสดงฝีมือการทำงานมากขึ้น ช่วงนี้จะมีไอเดียใหม่ๆมาใช้ในการทำงาน ทำให้คุณเนี่ยได้เครดิตทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมงานก็ยกย่องค่ะความรักนะคะ คนโสดมีแววเจอรักลวงค่ะ รู้ทั้งรู้นะคะ ว่าถูกเขาหลอก แต่ก็ยังเต็มใจให้หลอก ด้านคู่รักนะคะ เป็นคุณเองที่เริ่มเปลี่ยนไป ชอบเอาแฟนไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงค่ะ เรามาต่อที่ราศีเมษนะคะ การเงินมีรายจ่ายเพื่อบริวารและคนรอบข้างสูงนะคะ แต่ว่าก็จะรู้สึกน้อยใจบ้างที่คนรอบข้างเนี่ยไม่เห็นความดีของคุณบ้างเลยค่ะ การงานนะคะ จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงานกระทั่งได้ผลงานที่ดี แต่ทั้งนี้นะคะ ระวังทำเอกสารสำคัญ หรือสิ่งของออฟฟิศหาย จึงควรรอบคอบให้มากค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดระวังมีเรื่องชู้สาวมาพัวพัน เป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีพันธะแล้ว ดังนั้นนะคะ จะพูดหรือทำอะไรควรระวังให้มากค่ะ ถ้าชอบใครอย่าเพิ่งผีผาม ส่วนคู่รักนะคะ แม้จะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ การเงินมีเกณฑ์เสียเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวสูง ระวังจะหมุนเงินไม่ทันนะคะ ควรบริหารเงินให้ดีๆ จะได้ไม่เดือดร้อนมากนักค่ะ ด้านการงานนะคะ รู้สึกทำดีแล้วไม่ได้ดี เพราะเจ้านายมองข้ามความสำคัญ ดีไม่ดีนะคะ จะถูกคนอื่นแย่งผลงานไปอีกต่างหาก แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ต่อไปอะไรอะไรจะดีขึ้น อดทนไว้ก่อนจะดีที่สุดค่ะ ในขณะที่ความรักนะคะ คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่สูงศักดิ์ ฐานะดี การงานดี เรียกว่าเป็นคนในฝันเลยทีเดียวค่ะด้านคู่รักนะคะ ความสัมพันธ์ก้าวหน้ามากขึ้น แม้จะไม่ถึงกับดีมากมาย แต่รู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายเอาใจมากขึ้นค่ะ มาดูที่ราศีเมถุนกันบ้างนะคะ การเงินได้มาเยอะแต่ก็หมดไปเยอะเช่นกัน เพราะคุณใช้เงินเป็นเบี้ยเลย สนุกกับการช้อปปิ้งมากไปหน่อยค่ะ การงานนะคะจะมีจังหวะดีๆเข้ามาหาคุณ เป็นไปได้ว่าจะได้แสดงฝีมือมากขึ้นค่ะ หรือได้ทำงานที่อยากทำมานาน ด้านใครนะคะที่กำลังอยากเปลี่ยนงานก็จะได้งานทำสมใจ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปลี่ยนงานค่ะ ความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนเจ้าชู้ปากหวาน แต่ถึงรู้คุณก็อดหลงเสน่ห์เขาไม่ได้อยู่ดี ด้านคนมีคู่นะคะ ระวังแฟนแอบทำผิดลับหลังคุณ แล้วมาทำดีกลบเกลื่อนความผิดค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ การเงินหายใจคล่องคอกว่าเดิม จะมีเงินสะพัดเข้ามาเยอะ มีโอกาสได้ใช้เงินเพื่อปรนเปรอตัวเองค่ะ การงานนะคะจะมีโอกาสได้ทำงานสำคัญ คุณจึงรู้สึกภูมิใจ รู้สึกว่านายเชื่อถือและวางใจคุณมากขึ้น มีโอกาสได้ไปประชุม ไปสัมมนาหรือไปงานเลี้ยงสังสรรค์นอกสถานที่ ความรักนะคะ คนโสดจะเนื้อหอม มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ น่าสนใจจนเลือกไม่ถูกเลย ส่วนคนมีคู่นะคะ คิดไม่ตกว่ายังรักแฟนอยู่ไหม พอเจอคนใหม่เลยเอ็นเอียงไปทางคนใหม่ ระวังจะพัวพันยาวค่ะ มาต่อที่ราศีสิงห์นะคะ การเงินจะมีรายได้ก้อนโตเข้ามา อีกนัยหนึ่งหมายถึงจะได้ครอบครองทรัพย์สินมีค่า การงานนะคะ ชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้อยู่กับที่มากนัก มีเกณฑ์เดินทางบ่อย อีกนัยหนึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่คุณได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีโอกาสออกงานสังคม และได้เจอคนในแวดวงการงานเดียวกันค่ะ ความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะถูกหลอกให้เสียใจ แถมยังเสียเงิน เสียชื่อเสียงอีกต่างหาก ด้านคนมีคู่นะคะ ระวังคนรอบข้างยุแยงให้แตกคอกัน ที่สำคัญนะคะ จะมีหอกข้างแคร่พยายามทำให้แฟนของคุณเนี่ยไขว้เขว ฉะนั้นอย่าหูเบาและไว้ใจใครง่ายเกินไปค่ะ ราศีกันนะคะ การเงินจะได้โชคใหญ่อาจจะมาในรูปแบบของเงินก้อนโตหรือทรัพย์สินมีมูลค่าค่ะ การงานนะคะ ถ้าใครกำลังหางานอยู่ก็จะได้งานสมใจ โดยจะมีคนแนะนำงานให้ ส่วนอุปสรรคของคุณนะคะ คือคนรอบข้างที่เอาแต่อิจฉาคุณไม่อยากเห็นคุณเด่นเกินหน้าเท่าไหร่ค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาสนใจ เพียงแต่คุณเนี่ยยังลังเลไม่กล้ารับไมตรี ขอดูไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ ด้านคู่รักนะคะ คิดไม่ตก เพราะแม้จะรักกันแต่นิสัยเข้ากันไม่ได้เลย เจอหน้าทีไรก็ทะเลาะกันตลอดค่ะ ชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ การเงินฐานะมั่นคงมากขึ้น มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่หรือมรดกมาครอบครองค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ เกิดลังเลใจว่าจะทำอย่างไรดี เพราะสถานการณ์ไม่ค่อยมั่นคง อยู่ไปเจ้านายก็ไม่ปลื้ม งานก็ใช่ว่าจะชอบนะคะ ช่วงนี้เลยอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเพื่อค้นหาทางเดินใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ ความรักคนโสดจะได้พบรักกับคนต่างชาติ หรือคนในเครื่องแบบ อีกนัยหนึ่งหมายถึงคนที่นิสัยเจ้าระเบียบ เอาจริงเอาจัง ด้านคู่รักนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลด้วยกัน แม้จะเจอเรื่องขลุกขลักระหว่างทางบ้าง แต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาต่อที่ราศีพิจิกกันบ้างนะคะ การเงินเงินสะพัด มีเงินเข้ามาหลายทาง มีโอกาสใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเอง เช่น ซื้อของที่อยากได้หรือไปเที่ยวนะคะ การงานนะคะ มีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องงานค่ะ เจ้านายเนี่ยจะสนับสนุนคุณมากขึ้น มีโอกาสได้ทำงานที่เป็นที่เชิดหน้าชูตา หรือสร้างชื่อเสียง มีโอกาสดีๆเข้ามาเพิ่มเติมค่ะ ความรักนะคะ คนโสดเนื้อหอม เจอคนเข้ามาจีบ เพียงแต่คุณเนี่ยยังไม่อยากเลือก ยังสนุกกับการสับรางอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ด้านคู่รักนะคะ มีเกณฑ์ไปทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน บางคู่ก็อาจเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็สวีทกันมากขึ้นค่ะ มาถึงราศีสุดท้ายราศีธนูนะคะ การเงินมีรายรับเข้ามามากขึ้น แต่ขณะเดียวกันรายจ่ายก็ไม่น้อยเลยทีเดียว ได้มาก็หมดไปเร็วเหลือเกินค่ะ การงานนะคะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรทำอะไรก็รู้สึกติดขัด มักถูกคนรอบข้างขัดขวางหรือโยนงานให้คุณทำเองคนเดียวทำให้งานเนี่ยยังไม่คืบหน้า ถูกเจ้านายเพ่งเล็งอีกต่างหาก ความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่แบบไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นอย่าลืมเตรียมตัวให้สวยทุกสถานการณ์นะคะ ด้านคู่รักนะคะ แม้แฟนจะดีด้วยพาคุณไปออกงาน แต่คุณก็ยังระแวงว่าเขาจะมีคนอื่นค่ะ เราก็อัปเดตไปครบทุกราศีแล้วนะคะ กลับมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับสุดสัปดาห์ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 โมงเช้า ระหว่างนี้นะคะ สามารถไปอัปเดตดวงรายวันได้ที่sudsapda.com หรือทาง Facebook สุดสัปดาห์แฟนคลับ และทาง Twitter สุดสัปดาห์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ